เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ช่องเชอร์เบต
เฌอเบ็ทฟันนี่วันนี้เรามาเซเว่นกันนะคะอยู่
นี่ วันนี้เราจะมาเซเว่นทำ ทำทำแบบเอาคอนเทนต์อย่างนี้ไหมก็คือแบบดูเฌอเบ็ทสีม่วงใช่ไหมต้องซื้อขนมสีม่วง เอาแบบสีเอ่อโอรสก็ต้องซื้อขนมแบบแบบรสสีพีชพีชอ่ะ
โอรส โอ้ยนานๆทีออมเล็ตจะคิดคอนเทนต์เองนะคะทุกคน
เอาได้ไหม
โอเคไหม โอเค ไปเลย
คือเฌอเบ็ทสีม่วงหมดเลยอ่ะ
อุ้ยหมดเลยรองเท้า เฮ้ยเพิ่งดูนะเนี่ยว่า สีม่วง เสื้อสีม่วงเกงสีม่วงรองเท้าสีม่วง ส่วนออมเล็ตก็ ใส่รองเท้า สีอะไรไม่รู้ ฮะ อุ้ยไม่เอาแพงมากอะลูก
อุ้ยเล็กน่ารักมากเลยอ่ะตุมุตะมุอ่ะตะมุตะมิ
กระจุกกระจิก สี่บาทได้อยู่นะลูก
ตะมุตะมิตะมุตะมุ
ลูกจะกินหรือเปล่าเฌอเบ็ท
สิบสี่บาทเองเหรอเนี่ย
เนี่ยสีแบบเนี้ยแม่โอ้เนี่ยแบบเนี้ยใช่ปะเนี่ย
ได้ แต่อย่าแพงมากนะลูก ผมมาต้องซื้ออะไรให้ลูกกินอีก
แม่โอ้หนูจะเอาวันนี้สิบสี่บาทแต่ว่าขอเอาเป็นอันนี้
เออหนึ่งอันพอ โอเค แล้วก็ซื้อของกินพอได้แล้ว
อะไรเนี่ย
ทำไม
เล็กขนาด
สองอย่าง
เฮ้ย อะไรเฌอเบ็ททำไมเล็กขนาดนี้แล้วเป็นอะไรเฌอเบ็ทก็ต้องซื้อข้าวกินอีกนะ ไม่อย่างอื่นไม่เอาแล้ว
อะไรอ่ะ
ออมเล็ต
มันเป็นเยลลี่สกิโด
แม่อูว่าโดนออมเล็ตหลอกแม่อูแน่ๆเลยเชื่อปะสิบบาท โอเคสิบบาทได้อ่ะเฌอเบ็ท
ไม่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 ได้หรอกมันมันมีสองรสอยู่แล้ว
อืมแล้วไง เอาไหม
เอา
อ่ะเฌอเบ็ทพี่ของพี่สิบบาท
แล้วก็ แล้วก็ซื้ออะไรอีก
ซื้อของของกินน่ะข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ย
ซื้อข้าวเหรอ
ซื้อข้าวที่กินแบบ
ของกินเล่น
อันนี้ก็ได้
เออเกี่ยวกินเล่น เออ ของพี่สิบบาทเองเชอ
มันเป็นแบบเยลลี่
อืม โอเค ลองดู ไป ต่อไปซื้อของกิน
โอ้หนูซื้อของกินสีม่วง
ใช่ ไม่เอาไม่แพงมากนะลูก
ไม่มีสีม่วง
ไม่มีสีม่วงไม่มีสีพีช
ไม่เอาไม่รู้ แม่อูไปซื้อกุ้งมาให้นะคะ อยากให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทกิน
มามันไม่มีของกินสีม่วง
หมายถึงขนมอะสี
ถ้าไม่มีใช่ไหม ก็ไม่ต้องกิน จบ
ทำไมอะหนูอยากกิน
เอา
เฌอเบ็ทเขาหมายถึงขนมอะสีม่วงแต่อาหารอะไรก็ได้
น่ะออมเล็ตก็ไปหาทางให้น้องเลาะหาทางไปให้น้องอีก
แล้วว่าจะเอานี่อ่ะ
หืม
โอ๊ย
เนี่ยอ้อยอ้อยคำพูดนี้เป็นไง เราคุยกฎกติกากันแล้วนะ อืม ไม่ต้องกินแล้ว
สีม่วง
ไม่ต้องกินแล้ว ข้าวกุ้งฉัน
นี่นี่นี่ม่วงม่วง
อุ้ยเผ็ด เผ็ด ผิดด้านค่ะ ข้าวผัด ไม่เอา ไม่เอาคาโบ no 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 carbo no carbo เดี๋ยวต้องไปกินกุ้งแล้วค่ะ
คาโบ
<laughs> อ๋อแน่นแล้ว
ซอมบี้ซอมบี้
ออมเล็ตกินที่มันถูกกว่านี้หน่อยได้ไหม
แม่อู เขาเลือกเพลง
ไป กินที่มันถูกกว่านี้ได้ไหมนั้นแม่อูไม่เอากุ้งให้กินนะ ไม่ให้กุ้งนะ ถ้ากินอันนี้คือกินอันนี้เลยนะ แล้วก็ตอนเย็นกินไข่ อ้าวเอาคิดเอากุ้ง
อันนี้ถูกกว่า
ไม่รู้ฉันไม่รู้แต่ถ้าเธอกินอะไรที่มัน
น่ากิน
แม่โอ้น่ากิน
แพงเธอหากินหนึ่งอย่างแล้วเธอก็หารกันแล้วแล้วฉันจะลวกกุ้งให้เธอกิน
แล้วแล้วลูกไม่กินขนมแล้วลูกจะกินอันนี้
ไม่ได้สิคอนเทนต์เธอก็จบสิ้นนะสิ
ก็ไม่บอกว่าไม่กินทุกอย่างไงขนาดไอ้ข้าวเนี่ยยังแพงกว่าลูก
นั้นนั้นไม่กินกุ้งโอเคกินไปเลยคนละอย่าง
เอาอะไรของแม่อูเนี่ย
เดี๋ยวฉันทอดไข่ให้
เพราะตอนนั้นนะ
ตอนนั้นอะไรอ่ะ
พอพอพอแม่อูไปแม่อูชอบไปอย่างเงี้ยไม่ชอบเลย
ก็แม่อุบอกว่าซื้อไส้กรอกบูดักเนี่ย
บอกว่าซื้ออันนี้ ลูกไม่อยากกินกับน้องอุ้ยอันนี้ถูกกว่าอีก
สี่สิบบาท เท่าไหร่อ่ะ
สามเก้า
เอาแบ่งคนละครึ่งมาล่ะ คือเอาอะไรแค่ห้าสิบบาทแล้วก็แบ่งครึ่งกัน
นี
ได้ไหม่
แม่โอ้ยเก้าบาท
อ่าเนี่ยขนมปังคนละครึ่งเอาไหมเดี๋ยวอันนี้ค่อยมากินมาหลัง
มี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 ไส้กรอกด้วยชีสด้วย
ลูกไม่ชอบไง ไม่ชอบ
เดี๋ยวฉันลวกกุ้งให้กินไงเธอ
แม่มีไส้กรอกกับชีสด้วยหนูอยากกินแล้ว
อ่าน้องเฌอเบ็ทอยากกินอันนี้ ไป เบอร์เกอร์อิ่มพอดี
สามหกเองสาม
อันนั้นเท่าไหร่
สาม
เออเอานู้นดีกว่าถ้าจะกินอ่ะ
เอ้าเอ้าแมวเนี่ย
เอามันก็สามหกแม่อุ๊บอกว่าให้กินห้าสิบบาทแล้วก็แบ่งกันคนละยี่สิบห้า หรือสี่บาทแล้วก็แบ่งคนละยี่สิบเนี่ยอย่างแซนด์วิชเนี่ยคนละครึ่งเดี๋ยวแม่อุ๊จะลวกกุ้งให้กิน ไม่เอาหรอคะ
ลูกไม่กินแซนด์วิชลูกไม่ชอบลูกไม่ชอบรสนี้
อ่าเอารสอื่น
จะมันไม่มีรสอื่นหนูจะชอบรสเนี้ย
อ่ะเธอไปกินข้าวไหม
นี้
แม่เลือกลวกกุ้งให้กินกินกับข้าวไหมไม่ต้องซื้อ เอาไหม เอาข้าวลวกกุ้งให้หนูกินเอาไหม
หนูอยากกินอันนี้ด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะจะกินอะไรออมเล็ตอาจจะกินอะไรก็กินเดี๋ยวกุ้งค่อยว่ากันเดี๋ยวถามพ่อเอ็มว่าจะให้กินไหม ไป
แม่เลย
กินอะไรก็กินเลย
เพราะว่าหนูมันไม่แพง
แม่อูบอกของกินเล่น
แม่อูบอกว่าคนหนูมันไม่แพงเลย
เท่าไหร่
ยี่สิบเก้าบาท
แพง
ดูดิยี่สิบเก้าบาทเอง
อ่ะไปไปจ่ายตังค์กันค่ะ
สามบาทเอง
ไปจ่ายตังค์ค่ะ ตามนั้นค่ะ
เอาแล้วเอาขนมเก็บ
ไม่เก็บ
อันคือ
มันเป็นคอนเทนต์ของเราอ่ะทำไมเธอ
ก็แม่อูบอกว่าไม่ให้แล้วมัน
ไม่ ไม่
ไม่ไม่ไม่เอาไปเลยเดี๋ยวทอดไข่กินตอนเย็นทอดไข่เจียวกุ้งสด กุ้งหนึ่งตัว
แต่ว่าแม่อูจะให้หนูกินกุ้งเหรอ
หนึ่งตัวคนละหนึ่งตัว
แล้วแล้วมี
ทำไมอ่ะ
ก็กินกินนี่แล้วไงเฌอเบ็ทไปซื้อข้าวกินไหมลูก อ่ะซื้อข้าวกินดีกว่า อ่ะ
แล้วมันจะเอาอะไรอ่ะ
อ่ะลูกอยากกินอะไรล่ะอยากกิน
แล้วมันจะเอาอะไรได้
ไข่ตุ๋น
ไม่เอาไม่ชอบ
ไข่ต้ม ไข่ต้มไหม อ่ะลูกอยากกินนี่หรือเปล่า อ่ะลูกอยากกินนี่สี่สิบบาท ไป
เนี่
มามา
โอเค
ยอันนี้ยังแพงกว่าของลูกอีก
มา
ก็ไม่กินกุ้งแล้วไงลูก
ไม่เอา
เอาไง เอาไง
นี่ก็ได้
อ่ะหรือว่าเธอจะ
ไม่
เธอหรือว่าเธอจะเอาวันนี้เอาวันนี้แล้วเธอเอาไส้กรอกเอาไหมล่ะ
ไม่เอา
เธอไส้กรอก
ไม่เอาแค่กรอบแค่นี้
ไม่คือกินรองท้องก่อนไงลูกเข้าใจไหม ทุกคนเข้าใจแม่อูไหมว่ากินรองท้องอะ
ก็บอกว่าแบ่งกันเงินก็ไม่ได้กินกุ้งถ้าไม่ซื้ออันนี้อันเดียว
เออเดี๋ยวจะลวกกุ้งซื้อกุ้งมาให้โลนึง เอาไหม
อย่างถ้าฉันไปซื้ออันนั้น เด็กก็อดกินกุ้งนะ
โอ๊ย
โอ้โหดังมากเลยเฌอเบ
หนูอยากกินอันเนี้
ต
เขาบอกให้แบ่งกัน
ย ไม่หนูอยากกินอันนี้
โอ้ย
อ่าเฌอเบ็ทกินอันนี้ก็ได้ปะ
ไม่เอาก็ได้
ก็บอกว่าให้แบ่งกันเดี๋ยวจะได้กินกุ้งไง
วันนี้เป็นอะไรกันเนาะทุกคนแม่อูทำไงดีแม่อูจะตามใจแล้วกันเนาะอ่ะทุกคนอยากกินอะไรก็กิน
ไม่ไม่เอาน้องก็
ไม่เอา
อ่ะพอบอกว่าตามใจก็
ไม่ก็ ก็ไม่
เอาอันนี้
เป็นแบบนี้
ได้กินกุ้งไง
เดียว
ลูกเก็บไหมเอาไปเก็บไหม
งั้นหนูเอาไส้กรอกก็ได้
ก็หมาหมาบอกว่าต้องเอามาแบ่งกันน่ะ
งั้นหนูเอาไส้กรอกก็ได้งั้นหนูเอา
ถึงจะได้กินกุ้งอ่ะ
อ่าไส้กรอกอ่า
ไส้กรอกก็ได้
แต่ต้องแต่ต้องให้กินกุ้งนะ
ไส้กรอก เออ
เยอะๆนะ
ทุกคนดูนะดุมากเลยอะดุเหมือนอะไรก็ไม่รู้อะ ไม่ดุจังอะ ฮะเป็นเป็นอะไรถึงดุ ไปใส่ที่ครอบฟันฉีดฉีดมายัง ฉีดวัคซีนมายัง ฮะดุจังเลยโอเคนะ <laughs> อุ่นค่ะออมเล็ตน่ากลัวโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ไม่ได้ไม่ต้องดราม่ากันนะคะก็คือเราก็เป็นอย่างนี้ปกติกันอยู่แล้วเนาะ
เอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ